สวัสดีนะพงษ์
หวัดดีหวัดดี
เอายังไม่เปิดร้านเหรอครับเนี่ย
เมื่อคืนฝันไม่ดี
เอ้าฝันเรื่องอะไรล่ะครับนะพงษ์
ฝันว่ายืนตากฝนเนี่ยตื่นมาเป็นหวัดเลย
ฝันว่ายืนตากฝน
ฝันไม่ดี อ่า
ตื่นมาเลยเป็นหวัดเลย
ใช่คนเราเวลาเลี้ยงอะไรสักอย่างนะหน้าหน้าจะคล้ายๆกันนะ
หืม เออ
เมื่อวานรู้จักคนเลี้ยงเป็ดนะเสียงก็เหมือนเป็ดพูดแอบแอบแอบ
เฮ้ย
เหมือนเหมือนแกเนี่ย
ทำไม
แกเปิดร้านซ่อมรองเท้าเลยหน้าตาเหมือนรองเท้ามากเลยไม่ว่า ชาวบ้านเขาเรียกว่าไอ้หน้าส้น
แล้วนึกไงมาอยู่ร้านนี้ล่ะฮะคุณบอกคุณจะมาซ่อมรองเท้าอ่ะ
อ๋อเขาอยู่ร้านแล้วครับร้อนครับผม
ผมคุยกับคุณป่ะ ผมคุยกับคุณป่ะ
โอ้ นักเลงนะร้านกูแท้ๆเนี่ย เออทรงผมคุณตั้งใจหรือว่าคุณเป็นมะเร็ง
อย่าคิดว่าจะเจาะแจ๊กับภรรยาผมนะ
มึงนักเลงจริงนะ
ไม่ใช่นักเลงครับแต่อย่าเล่นกับผมจบยากแค่นั้นเอง อายุเท่าไหร่วะถามจริง ผมยี่สิบสองแล้วอายุเท่าไหร่
ผมนี่ห้าสิบแล้ว
มึงห้าสิบกูยี่สิบสอง
นี่ขนาดบอกห้าสิบก็ยังขึ้นมึงขึ้นกู เออแทนที่จะเรียกเออลุงเรียกน้า นามกุลเลย
แค่คำเดียวคุณก็หนาวแล้ว
น้ำแข็ง นามสกุลไอ้นามสกุลแอ
ตลกแล้วคุณตลกแล้วแต่เมื่อกี้เห็นอะไรจับคอเขา
เขาเมื่อย
เขาบอกว่านวดนมไหม
ผมบอกว่านวดหน้าอกไหมคุณครับนวดนมไหมอันนี้น่าเกลียดทุเรศผมบอกคุณ
แต่คุณบอกว่า
นวดอกไหมครับ
มัน มันก็คือส่วนเดียวกัน
คนละส่วน
อกกับนมนี่เรียกคนละอย่าง
คนละอย่าง
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
ลองเขียนอกสิอกมีอะไรบ้าง
อกก็อก
อกอกมึงไปเรียนไหนมาอกอก อกสระโอออ่างกอไก่ หน้าอก
มีสระโอด้วย
เออ
ไหนคุณลงทุก
มึงเดินแบบโอ้โห ถามจริงมึงเคี้ยวอะไรมึงไม่กลืนทีนะ
ลิ้นกูจะเปื่อยอยู่แล้วเนี่ย มึงมีใส่วิกนี่มึงสุนารีเลยนะมึง
เออ
ไม่ได้ลวนลามศอกมันทิ่มครับ
แล้วคุณไปอุ้มเขาได้ยังไง
เขาล้มเอ้า
เขาเขาเป็นผู้หญิง
นะครับผมโดนต่อยครับนะ
คุณจะขอร้องเรื่องอะไร
นี่ กูโดนต่อยแล้ว
ใช่
อ้าว
เฮ้ยอย่าเศร้าดิหน้าตามึงก็อย่างนี้อยู่แล้ว แล้วพอหน้ามึงเศร้าปั๊บมันก็ดูอะไรไม่ได้เลยไม่มีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ แค่แอบรักเขานะพงษ์เขาคงไม่มองเราหรอก
อืม ไปแอบรักเขา มึงถามจริงมึงดูหนังหน้าตัวเองไหม เขามีแฟนอยู่ยัง
รู้ทั้งรู้นั่นแหละว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
มึงไม่เลือกอ่ะ มึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมมึงไงวะถามจริง เมื่อกี้เลยกระชากมึงกระชาก
เอ้ย
กระชาก
เอ้ยเอ้ย
ได้มาก็ดีแล้วจะได้เคลียร์กับแกมาเลย
เอ้ยอย่ามีเรื่องค่ะขอร้อง
เชียร์เลย
โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย
นะครับทำของหล่นครับ
เชียร์อะไร
เอางี้แล้วกันเรื่องนี้ให้มันจบจบไปนะ
ไม่จบได้ไงคุณเป็นกระชากคอผมในร้านผมฮะ
เอาผมขอโทษ
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยหัวแตกหัวแตก โอ้ยนั่นหัวแตกแล้วรถชนงงมาก
เลือดไหลอ่ะ
นี่แกตีฉันหัวแตกเหรอวะ
เอาเรื่องชั่วออกบ้างมีเหตุผลบ้างโตป่านนี้มีเหตุผลบ้างแค่นี้นะผมขึ้นนอนแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย